วันนี้เป็นวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามท่านบุอานและท่านบุปังจะสังเกตได้ว่าการบันทึกเสียงเพื่อให้พระทําเป็นหนังสือไม่ติดต่อกันเท่าน,นี้ก็เพราะว่าร่างกายไม่สบายเป็นระยะระยะไหนป่วยมากระยะไหนก็หยุดวันนี้พอมีแรงขึ้นมาบ้างก็ขอทําต่อเล่มที่สิแปด เปนว่าในระหว่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะทราบว่าตอนออกกลางโดยเฉพาะอย,อย่างายิ่งอาโิเซียกำลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกันคือิรักฝ่ายหนึ่งกับหลายประเทศฝ่ายหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันก็นคล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่งอเมริกาอังกฤษทางฝรั่ง,งเศสอีกหลายประเทศร่วมกัน่แ่่ว่าสงครามคราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างก็ต่างท่าต่างทนต่างก็เตรียมพร้อมที่จะรงมือซึ่งกันแล้วถ้าคำพยากรณ์ก็จะพยากรณ์ว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่ถ้าว่ามีหนังสือเล่หนึ่งเขาให้ชื่อว่าชื่อบุตรดาแล้วจะไปศาสตร์นะอ,อ๋อโนตราดาบุตรโนตราดาบุตรนะเขาสุงครามร่วงหน้าไว้ถึงสองพันปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบจะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมากแต่ความจริงหนังสือที่อามาก็ไม่ได้อ่านเขาให้มา,มา,า,าดเดืาาเ่นการอ่านผ่านไปนิดเดียวแล้วก็เขาบอกว่าประเทศอเมริกาอาจจะถูกระบบดิวเครยแล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้นรวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาและระหว่างศาสนากับศาสนา คือโฆษนาคริร์กับศาสณาอิสลามเพราะว่าอย่างนั้นนะตามในหนังสือว่าและตามนีนคนบอกพัตมาก็ไม่ได้อ่านชัดตอนนี้เรื่องของดาบุตรเรื่องอะไรไม่แน่า,าเรื่องของดาบุตรเนี่ยดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขาสําหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศัพท์ยบุตรพุทธจโธิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้า <c oughs> แล้วก็มาดูคําพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าชมพยากรณ์ไว้กับพระอนุรานันทะดูก่อนอนนน์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการไล่แรงจะมีการรบราข้าวฟันสึ่งกันแลกันคนเหล็กจะตกจากกาศ ไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาสารให้ประชาชนบุคคลให้พินาศจะมีการล้มตายซึ่งอะราการเปเนอันมากแต่ว่าอานันทะดูก่อนอนลก่อนกึองพุทธกาลสิบห้าปีมันจะถือว่าเป็นการไล่แรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึองพุทธกาลไปแล้วอานันทะดูก่อนอนล จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนคือพระอนาคาก่อนคือพุทธการมากยักษ์ยักษ์นอกพระศาสนาจะรบราคิดจะจับรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันเอ้ยยักษ์นอกพระศาสนานะไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันซึ่งกันและกัน ต่ต่างก็ฝ่ายจะล้มตายกับฝ่ายนั้มากมากสมณทีพราหมณ์จะล้มตายจะตายไปฝ่ายนะครึ่งจึงจะเลิกเลากันสําหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักอันนี้เป็นคำมรยรากรของสมเด็จพระสมัสมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านดาบุตรคนนี้ก็พยายามพยายามก่อนพยายกรอไว้ตรง แต่ก็บอกว่าสองพิคตสังรา์สองพันโลกจะสลายแต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลายพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอดห้าพันปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสรยากรไว้ที่พระธาตุด,ดองกิติข้างหนึ่งกับทรงยากรไว้ที่อ่ดอยบุคลาข้างหนึ่ง ทงตัดว่าชื่ว่าเขตประเทศนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก <c oughs> แตสามวรถทรงอุตส่าสนาไว้ได้ห้าพัน 5, ปีเขาห้าพันปีนี่หมายถึงประเทศไทยเป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นที่ดาบุรบอกก็หมายถึงว่าสงคราม่ีตะวันออกกับตะวันออกกลางขอโทษนะ ทีตตะวันตกหมายค์อเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆคัฐบัลออกกลางสงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทยตอนนี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าสมบัญญาติรัสว่าก่อนกึงบพการสิบห้าปีจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งอะไรกันฝนเลกจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในขนาะนั้นก็ปรากฏลูกวิงกลจากอากาศบ้างลูกระเบิดจากอากาศบ้างลูกระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจะอากาศประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกันเช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อยทั้งทั้งที่ตู้มันหนักแต่แรงก็าแรงระเบิดดันตู้รถไฟเขไปขี่กันตึกบ้านเดินลงลําบากมากแต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดานอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์ประดาท่านพุทธบธริษัทคําว่าสงครามนี่อาตมาพบปวดเองก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่เพราะว่าเคยอยู่ในระหว่างสงครามไม่ได้หมายความเป็นอาหารเข้าสงครามคือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตยานที่ที่ทรงอยู่ขณะนั้นอยู่กรุงเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซลา่าก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูน้ำมันปล้ามาทำตะเกียงของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ของหายากโรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสอยมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานพอกเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นักเพราะระเบิดจากกายก็ดีจะรวดก็ดีหรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้นเาว่าท่านจะถามว่าทําไมว่าสงครามเกิดขึ้นตรวัออกกลางแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจริงต้องตงหวาดระแวงความจริงไม่ได้พูดให้ระแวงพูดให้ทราบตามความเป็นจริงื่อตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออาภาัยด้วยเพราะว่าเป็นการคายคเน่มากกว่าอย่างอื่นคิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอย่าลืมว่าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงครามก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองศาสนาถ้าเคารพกันแต่เพียงภายนอกก็ดีแต่เมื่อเอิยคนที่นับถือพุทธศาสนาและศาสนา้นนั้นทั้งสองศาสนาเกิดทะเลาะวิวาทรบราข้าวไฟกันในเขตของเราเคยพวกเราก็ต้องยับเยินไปเหมือนกับสนามยาวกับสุนัข ส่วนนักต้องสองฝ่ายไก่กันสนามหญ้าก่อนแหลกนี่ถ้าบังเอิญเขารบกันก็ไม่เป็นไรดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบเราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบหรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึดเราจะยอมให้เขายึดไหมในส่วนต่างๆส,ส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย <c oughs> ถ้าเราความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่ปยากรตาหรักวิทยาศาสตร์ตำหลักอะไรทั้งหมดเป็นในการคาดกะเนว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้นส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุคกหมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้น <c oughs> อาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะเพิขึ้นได้รับการสนับสนุนดาวการเงินก,นก,นกนารกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเลาทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลังค่อยไปรักษาเขตที่เขตต่อเขตเขตยันเขตเขตเชี่ยก,ก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทยแล้วเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเพราะว่านะอันนี้ไม่ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงแล้วไ,ไม่จริงถ้าเกิดจริงนั่วในประเทศไทยทุกจุดทุกภาคก็มีบุคคลที่สือศาสนาตรงกันข้ามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้การกวศศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมืม่อหลังจากก่อนท่านน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือนเขาโต้ถึงหลักสูตรการศึกษาหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทนอย่างนี้ก็จะมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมากหรือว่าวางไปการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะใกล้ก็ได้ <c oughs> ก็เป็นอันว่าในเมืเ่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นทางด้านตอนออก้านตะวันตะนออกกลางนี่เสร็จสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทยต่อไปก็เป็นการเดาอีกเพรเดาาไม่จะพูดทำตรงแย่าว่าดูผิดทำไมได้เดาเดามันผิดได้ขอเดาว,ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ แต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดไปที่พูดนี่นะวันที่หกวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามแต่กว่าหนังสือนี้จะออกไปก็ถึงเดือนมีนาคมถ้ารบคามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิดในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงื่องการเมืองเอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แน่นะ่วาวมันจะเกิด ก็อย่าจะบนบานใส่กล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดีแล้วว่าพระดำรัสพระองค์สมเด็จพระจินลอสีไม่เคยผิดแต่ว,ว่าท่านไม่ได้บอกคอสเป็นน้ำว่าประเทศไทยก็จะถูกหางหรือท้ายฝนเราอองฝนจากสงครามก็เป็นน้ว่าเราถูเราอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมันในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบอ่อามันเราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ อันดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำน,นาจมากสามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำนี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่งจะเป็นเขตของศัตรูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพนันในของเราก็ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนอีก พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนๆแต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวนั่นก็อย่างหนึง mm ่งเพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้างจะใช้นิวตรอนบ้างอาุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สําหรับความรู้สึกของพวกพูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ของของท่านทุกชิ้นที่ผิดออกมาถ้าบอกว่าการลังสีต่างๆได้ทั้งหมดลังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบกายก็แล้วทรัพย์สินเขาบกคนใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ที่จะทําให้นะเกิดเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศ2521 ถ้าท่านทําทุกครั้งท่าน,นยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องกลัวเลยรังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้เขาบุคคลที่มีของที่ท่านที่ท่านทําให้ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากับเราเองก็แล้วกัน <c oughs> ของนั้นจะขอบอกว่าเป็นในในเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสตินั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุโทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธก่อนจะออกจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุโทโธก่อนถ้านิฐานขอความปลอดภัยก่อนจะไปก็เสกนาลายด้วยองกำลังก็พุโทโธแล้วสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไปถ้าอยู่บ้านก็ได้พายอันตรจะไม่มีกระท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมใตรทรงทําไว้ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านโมตัสามครั้งแล้วก็ว่าวุโทโธเหมือนกันแล้วก็ให้ฐานให้ปลอดภยัยอย่างนี้จะปลอดภัยอย่างสังสีต่างๆแม้แต่สะกิดเขาระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าธน,นหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปไเรื่องคุยกันนะถ้าบังเอิญเวลานี้มีอิรักตั้งท่ายันอิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคนสิบแปดล้านแต่ว่าอิรักอีรายนี้รบกันมาประมาณแปดปี พอเมริกาส่งกำลังเข้ามาในอาวปอลเซียอิรักอิหร่านดีกันชิดพื้นที่ที่เขาอิหร่านที่รักิดได้กี่พันตาตรางใหม่ก็ตามคืนให้หมดปล่อยเช่นเลยให้หมดเวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิรานเป็นมิตรกันอิหร่านกับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอมาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎเขาว่าศาสนานี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนอีกหนึ่งประเทศอิรักอิหร่านอิหร่านนี่ก็ไม่เฉลี่เหมือนกันหนักเหมือนกัน <c oughs> แล้วต่อมาจย่าลืมว่าสายเลือดที่เลื้ยร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนาคนที่นับถือว่าศาสนาร่วมกัน อาจจะร่วมมือกันภายหลังอย่างนี้สงครามใหญ่เกิดขึ้นซึ่งตรงกับคํายากรณ์ของพระท่านหลังวันในปีที่โยนแตกอเมรมการหน,นีกลับบ้านปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหมท่านบอกว่าคำว่าสงครามโลกยังไม่เกิด คำว่าสงครามโลกเป็นหมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันเป็นสองพวกร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีต่นระว่างแล้ว,วาฝ่ายกับฝ่ายก็ตีกันรบก,กันอย่านี้เรียกว่าสงครามโลกแต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางถ้าบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกออกลางเขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อย ้แรงกว่าสงครามโลกครัง้งที่สองแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกอย่างดาวมุดว่าคือแม้ว่าอเมริกาก็จะอาจจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้คือไม่ได้ถามกลัความบมืคําพยากรของท่านที่พยากรว่าจะเกิดทิศตะวันออกกลางก็ตรงแล้วเวลานี้ตะวันออกกลางกําลังจะมีสงคราม อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจเริ่มบีบรัดก,กันขึ้นมาการถูกบีบป็นบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านสมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดีที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็เพราะอาการถูกบีบพันจากโลกตะวันตก <c oughs> เนื่อหลายหลายประเทศที่เรียกว่าสันติบาตชาติในเวลานั้น ทั้งสามประเทศลาอาอกจากสันนิบาตชาติสันนิบาตชาติกระต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางแกล้ง,ลงถ้าไม่รบก็อดตายมีความจําเป็นต้องรบมาทวายยอมเสี่ยงยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขาก็ความตายทนี้การรบความตายเมื่อเกิดจะเกิดเฉพาะบุคคลบางกลงุ่มที่เป็นทหาร แ้าบุคคลที่อยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิดคนนอกนั่นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นไม่จะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบเรื่องสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักอิหร่านที่กำลังจับมือกันโดยเฉพาะอย่างยิง่งศาสนามุสลิมเขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมาก บางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์ <c oughs> แต้จากท่านมันเอกนะรงกิติกจรจรท่านว่าใครละ่ะอันเอกคาตดาฟี่มั้งการชื่อผิดก็ถ้าพูดชื่อผิดขอภัยด้วยท่านเคยไปเจรจาก,กันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลย แต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยดุ่ง้ดยแต่ที่ยุ่งน่ะเป็นเรื่องของศาสนาที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกของเป็นของบุษยมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่งเขาหวังสี่จังหวัดแต่ในความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้เขาจะเขาจะเอาแปดจังหวัดถ้าแปดจังหวัดได้เขาเอาสี่หกจังหวัดพืีนสุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทย ความพอของคนไม่มีชั้นใดพันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต้องจําเป็นต้องเสียดินแดนเรื่องเสียเฉเพราะนั้นไม่มีแน่นอนมันต้องเสียกันเลยไปยเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้วแต่ที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริงสมมติว่าถ้ามันจะเกิดตรนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้น ที่พูดนี่มันจะยุให้คนสองศาสนาะทะเลาะกันนะเป็นเพียงว่าท่านนารงท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขาประธานาธิบดีเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขามาได้ยุ่งเ,เป็นเรื่องของศาสนาเรื่องศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไม่ได้เหมือนกันก็ลงความหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงเราจะเป็นยังไงบ้าง ในการแรกเรายังไม่พูดถัง้งศาสนาก่อนเอาสงครามในด้านที่ตัวเนออกกลางมาพูดก่อนถ้าไม่เกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าน้ำมันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมากการเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง อันที่พูดนี่ก็ขอเดาคิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพงดานจริงๆของน้ำมันก็ื่งความว่ามันถังน้ำมันถังใหญ่จริงๆน่ะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงแล้วประเทศจริงเขาก็มีน้มนำมันเขาหยุดสูงกับเราประเทศพม,กกม่มาก็มีน้ำมันอินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยอะ อยู่กลางทําไมจะไม่มีน้ํามันหรือเวลานี้การจอดน้ํามันการดูดน้ํามันเขาบอกว่าได้น้อยแต่ตามความรู้สึกของผู้พูดและตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ํามันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่ก็แจ้งมาข้อนี้ยาเท็จจริงประการใดไม่ทสาบแสดงแต่หนังสือพิมพ์แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อย ก็ยังมีหลายหลุมที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอกระเชิงพาณิชย์จิงไม่ยอมไม่ยอมโดดขึ้นมา <c oughs> <c oughs> นี่ก็เป็นดวลาเขาพ่อค้าเป็นของธรรมดาถ้าได้กําไรน้อยเขาจะไม่เอาแล้วมาพูดอีกทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้วมีความชำนาญพอแล้วและก็กำลังกำลังจะเจาะ ก่อนหนังสือน,นี้ออกคงจอดแล้วละมัง้งจอดน้องก๊าซที่สงขลาใกล้ๆกับบ่อเดิมจะนำก๊าซบรมกันเข้าท่อดเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้ไปม่ปริมาณสงูงนี่ถ้าบาังเอิญรัฐบาลท่านว่านายทุนท่านใดท่านหนึ่งในผืนที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี่ ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขาเอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่งอันนี้พูดนี่เป็นการสมมกันนะจะเชื่อทำไมไม่ไม่สมควรเชื่อเพราะเป็น<ม>ความความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพือเพดดานของถังน้ำมันซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจัก,กรวาล มันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งทางหารคือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมันจินก็เช่นเดียวกันแมแล้วก็พม,กม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกันมูไนก็เหมือนกันมันเป็นถังถังเดียวกัน <c oughs> ถ้าโรงเิราจะเจาะออย่างงกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือ จะลงไปลึกลงไปใ,ใต้ดินถึงหกกิโลเมตรก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอแต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วประเทศใดที่หนึ่งมีน้ำมันพรอที่เจาได้ก็ลองเจาะสักหกกิโลเมตรถ้าเจาะสักหกกิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใดเรื่องนี้ก็ลองถามท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่ามีความชำน,นาญในด้านนี้มากก็เรียกว่าด็อกเตอร,ร์สัพพาสตร์ท่านด็อกเตอร,ร์สัพพัสสัตจะบอกว่าถ้าเจาะลงไปเพียงหกกิโลเมตรในในถังน้ํามันที่มีพื้นแผ่นดินหนาไม้ความว่าเปลือกไม้ความว่าหลังถังลึกลงไปเจาะลงไปแค่สามกิโลเมตรจะถึงปะถึงผิวถังน้ามันเรืนลังคาน้ํามัน ถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรไอท่อที่เจาะลงไปนั้นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตรถ้าเจาะในที่ตื้นในที่บางจุดที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนักที่นี้ถ้าเจาะถึงหกกิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตขอ้นน้ำมันประมาณสองกิโลเมตรถามท่านดรสกตอาสตราฐาว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ย จะถ้าทำอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปีท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเอาสามสิบเท่าของปัจจุบันใช้ไปห้าพันปีน้ำมันยังไม่หมดปริมาณยังไม่ลดนีดบ่บรรดาท่านผู้อ่านและท่านผูาาน้ฟังถ้าบังเอิญท่านด็อกเตอร์ศาสตร์ธรรมยากรตามความรู้ของท่านถ้าตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่จนยังเอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีนะ้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกน้ำมันถูกแล้วจะขายตามประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวยอรารบรนดาท่านพุทธบริสัทหลายเล่าคุยกันมาวันนี้ก็ป่วยเจอเพรงวันเล่มที่สิบแปดนี่จะไม่ครบทำให้แล้วบ้างตามสุกควรถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็รกมันก็มาทำเมื่อหันไปดูเวลาหรือเวลานาทีเสร็จ ขอขอเตือนบรรดาญ,ญาติโยมบริษัทบริษัทสาวกขออองสมเด็จพระบรมโลกประเทศว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสงครามขอยืนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ทว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลกเราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกแล้วก็เรานักเ,รกเ,กรเศรษฐนักเกษตรศาสตร์ก็ดีนักเษกษษรศาสตร์นี้จะมีโชคดีมาก คือจะรวยข้าวจะแพงพอจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะจะร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาแต่พุทธบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความดมสมบ,บูรณ์เอาละเวลานี้เหลือวลาัยที่สิบวินาทีขอลาก่เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลย่อมมีแต่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชน้อ่านทุกคนรับฟังทุกท่านสวัสดี